มูลนิธิโครงการหลวงเชิญประชาชนจับจ่ายซื้อสินค้าและผลิตภัณฑ์ของดีในราคาพิเศษ แปดถึงสิบแปด สิงหาคมนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ธกส.มอบบัตรสินเชื่อเกษตรกรระยะที่สองตามนโยบายรัฐบาลให้กับเกษตรกรภาคอีสาน กรมการค้าภายในออกประกาศราคาสุกรแนะนำต่อเนื่องเพื่อช่วยลดภาระประชาชน กระทรวงสาธารณสุขเผยผลตรวจหาสารอนุพันธ์เบนซีนในผู้ปฏิบัติงานกำจัดคราบน้ำมันดิบรั่วไหลพบมีค่าเกินมาตรฐานหนึ่งรายย้ำสามารถขับออกได้หมดภายในหนึ่งสัปดาห์ นักวิชาการเสนอห้าวิธีเพื่อเตรียมความพร้อมให้ประเทศไทยรับมือปัญหาน้ำมันรั่วไหลในทะเล ประชาชนในหลายพื้นที่ร่วมปล่อยพันธุ์ปลาและสัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ สิบสอง สิงหาคม กรมชลประทานเผยแม้จะมีฝนตกกระจายทั่วประเทศแต่ปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำของเขื่อนต่างๆยังคงมีปริมาณน้อย จังหวัดสมุทรสาครเปิดโครงการล่องเรือประมงชมอ่าวมหาชัยแหล่งท่องเที่ยวทางเลือกใหม่ ติดตามรายงานพิเศษเรื่องเลือกพันธุ์ข้าวปลอดเพลี้ยสร้างผลผลิตคุณภาพ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการชั่วโมงเกษตรนะครับวันนี้อยู่กับผมสถาพรวิยป่าครับทาง MOAC สถานีโทรทัศน์เพื่อการเกษตรนะครับเราพบกันได้เป็นประจำแบบนี้ครับกับสาระดีๆทางด้านการเกษตรไม่ว่าจะเป็นราคาพืชผลในด้านการเกษตรสภาพลมฟ้าอากาศโครงการนโยบายต่างๆภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำเสนอกันผ่านทางรายการนี้เป็นประจำนะครับพบกับวันนี้ก็หลากประเด็นหลายข่าวทีเดียวนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับคุณผู้ชมครับที่จะสามารถชมรายการแบบนี้ได้ก็คือเข้าไปดูได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท MOAC TV ดอท คอม นั่นเองนะครับวันนี้เราจะไปเริ่มต้นกันที่มูลนิธิโครงการหลวงกันก่อนเลยนะครับได้ร่วมกับโครงการส่วนพระองค์และภาคีเครือข่ายจัดงานโครงการหลวง สี่สิบสี่ จำหน่ายสินค้าโครงการหลวงกว่า สามพัน รายการที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบแปด สิงหาคมนี้ครับ มูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับโครงการส่วนพระองค์และภาคีเครือข่ายจัดงานโครงการหลวง สี่สิบสี่ ขึ้นภายใต้ชื่อผลไม้ของพ่อผลิตผลจากพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นอันยิ่งใหญ่ของโครงการหลวง ศาสตราจารย์เกียรติคุณกำพลอดุลวิทย์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดมูลนิธิโครงการหลวงบอกว่างานนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยในช่วงเดือนสิงหาคมจะจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานครและตุลาคมจะจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งในปีนี้ครับโครงการหลวงได้ดำเนินงานมาเป็นระยะเวลา สี่สิบสี่ ปีแล้วจึงได้ใช้ชื่องานว่าโครงการหลวง สี่สิบสี่ สำหรับการจัดงานในทุกๆปีจะมีการนำสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลผลิตจากชาวเขาจำพวกพืชผักผลไม้ไม้ดอกไม้ผลปศุสัตว์สินค้าแปรรูปส่งออกต่างประเทศและสินค้าหัตถกรรมมาจัดจำหน่ายให้กับประชาชนหลากหลายรูปแบบและราคาถูกปีนี้มีสินค้ามาจำหน่ายกว่า สามพัน รายการทั้งจากโครงการหลวงและโครงการส่วนพระองค์ในพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์แต่ที่แตกต่างจากเดิมคือมีผลิตภัณฑ์ใหม่มาจำหน่ายเช่นไก่ฟ้าโรมควันซุปสำเร็จรูปสินค้าแนะนำคือฟักทองจิ๋วและผักกาดเขียวออร์แกนิกที่ทดลองผลิตขึ้นมาจำหน่ายเป็นครั้งแรกนอกจากนี้มีการจัดจำหน่ายสินค้าและจัดนิทรรศการไม้ดอกเหมือนเช่นทุกปีแต่ปรับรูปแบบให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นรวมถึงการออกแบบสินค้าหัตถกรรมให้ตรงใจเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วย โดยในงานครั้งนี้ครับจะแบ่งออกเป็น สี่ โซนได้แก่โซนอาหารและพืชผลทางการเกษตรโซนสินค้าหัตถกรรมโซนผลิตภัณฑ์จากโครงการส่วนพระองค์ในพระบรมวงศานุวงศ์และโซนนิทรรศการไม้ผลซึ่งถือเป็นจุดเด่นของงานนอกจากนี้ยังจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ใหม่ของโครงการหลวงที่เหมาะกับวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ที่ต้องเร่งรีบเช่นซุปเห็ดสามอย่างเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพชากาแฟซีเรียลตลอดจนผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างอาหารรมควันและสินค้าเกษตรอื่นๆทั้งผักสดและผลไม้นานาชนิดจึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมเลือกซื้อสินค้าภายในงานโครงการหลวง สี่สิบสี่ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ที่ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งช่วงเวลาการจัดงานจะคาบเกี่ยวกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะมีการจัดจำหน่ายสินค้าโครงการส่วนพระองค์และจำหน่ายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับงานวันแม่เช่นพานและพวงมาลัยดอกมะลิที่ผลิตจากดอกไม้อบแห้งรวมถึงการจัดทำหนังสือพันไม้งามโครงการหลวงขึ้นมาเป็นพิเศษในโอกาสนี้เพื่อนำรายได้จากการจัดจำหน่ายทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข้ามูลนิธิส่วนพระองค์โดยไม่หักค่าใช้จ่ายอีกด้วยครับ ต่อกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้เน้นให้หน่วยงานส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกตามแนวพระราชดำริเพื่อแก้ปัญหาดินทรุดครับ นายวิเชษฐ์เกษมทองศรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้กล่าวมอบนโยบายให้กรมทรัพยากรธรณีว่าการทำงานของกรมทรัพยากรธรณีจะเน้นในสี่ส่วนหลักประกอบด้วย หนึ่ง การส่งเสริมปลูกหญ้าแฝกตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแก้ปัญหาดินทรุดติดตามเฝ้าระวังพื้นที่หลุมยุบตลิ่งทรุดตัวรอยเลื่อน สิบสาม แนวรวมถึงการสื่อสารร่วมมือกับประเทศต่างๆในภูมิภาค สอง จัดทำแผนที่ธรณีมาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ครอบคลุมการสำรวจแหล่งแร่ที่มีศักยภาพในประเทศไทย สาม เพิ่มการมีส่วนร่วมของชุมชนจากกิจกรรมการบริการในด้านพิพิธภัณฑ์ซากดึกดำบรรพ์และ สี่ บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นนอกกระทรวงในงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องพร้อมกับร่วมมือกับต่างประเทศด้วยในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกันขณะเดียวกันส่งเสริมการทำงานของบุคลากรภายในหน่วยงานตามแนวคิดดวงใจสีเขียวส่งเสริมบุคคลชุมชนองค์กรในการอนุรักษ์ฟื้นฟูป้องกันทรัพยากรธรรมชาติด้วย ต่อกันที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับได้มอบบัตรสินเชื่อเกษตรกรระยะที่สองตามนโยบายรัฐบาลให้กับเกษตรกรในภาคอีสานครับ นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิดงานขับเคลื่อนโครงการบัตรสินเชื่อเกษตรกรระยะที่สองก้าวสู่ สี่ ล้านบัตรเพื่อสร้างหลักประกันความมั่นคงการผลิตการดำรงชีวิตการเงินอย่างเป็นทางการหลังจากที่นโยบายประสบความสำเร็จจาก สอง ล้านบัตรแรกและพร้อมขยายขอบเขตการใช้บัตรและสิทธิประโยชน์ของบัตรเพิ่มเติมให้กับเกษตรกรทุกอาชีพ ในงานนี้นะครับมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้กับเกษตรกรมากมายครับเพื่อเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรทั้งทางด้านการผลิตการดำรงชีวิตและการเงินโดยงานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้เป็นตัวแทนรัฐบาลในการมอบบัตรสินเชื่อให้กับเกษตรกรคนล่าสุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เป็นรายที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบหก นอกจากนั้นครับมีการมอบสิทธิการงดคิดดอกเบี้ย ห้า เดือนให้กับตัวแทนลูกค้าธกสมอบสิทธิการลดอัตราดอกเบี้ยโครงการรับจำนำข้าวเปลือกตามนโยบายรัฐบาลมอบใบรับรองมาตรฐาน คิว Shop ให้กับตัวแทนผู้ประกอบการในเครือข่ายโดยมีเกษตรกรจากทั้ง สิบสอง จังหวัดภาคอีสานตอนบนมาร่วมงานกว่า สามพัน คนโครงการบัตรสินเชื่อเกษตรกรเป็นนโยบายที่รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงการคลังโดยธกสเป็นหน่วยดำเนินการเพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นโดยในช่วงแรกให้บัตรสินเชื่อเกษตรกรที่ปลูกข้าวก่อนจำนวน สอง ล้านบัตรและระยะที่สองนี้ขยายให้กับเกษตรกรทุกสาขาอาชีพการผลิตทั้งเกษตรกรที่ปลูกพืชผลหลักทั้งอ้อยยางพาราข้าวโพดมันสำปะหลังปาล์มน้ำมันลำไยและประกอบอาชีพประมงปศุสัตว์เป็นต้นภายใต้แนวคิดลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และขยายโอกาสรวมทั้งขยายสิทธิประโยชน์ของบัตรให้สมาชิกสามารถจัดซื้อปัจจัยการผลิตอื่นๆได้หลากหลายและครอบคลุมมากยิ่งขึ้นทั้งนี้บัตรสินเชื่อเกษตรกรเป็นบัตรที่มากกว่าสินเชื่อเพื่อสร้างหลักประกันความมั่นคงให้กับเกษตรกรไทยปัจจุบันนะครับธกสได้มอบบัตรให้กับเกษตรกรไปแล้ว สามล้านสามแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บัตรวงเงินอนุมัติ หกสิบ กว่าล้านบาทยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรไปแล้ว สิบเอ็ด ล้านกว่าบาทมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบ ร้านและได้รับการรับรองมาตรฐาน คิว Shop จำนวน สามร้อยเก้าสิบสาม ร้านค้าครับ ไปต่อกันที่จังหวัดพิจิตรกันบ้างนะครับโดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพิจิตรจัดโครงการพัฒนาเทศบาลและชุมชนต้นแบบในการจัดการสิ่งแวดล้อมครับ นายสากล ธีนกุลรองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเป็นประธานพิธีเปิดแหล่งเรียนรู้ชุมชนต้นแบบในการจัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนระหว่างคนกับธรรมชาติในชุมชนณวัดหัวดงองค์การบริหารส่วนตำบลหัวดงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรโดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนอาจารย์นักเรียน สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนสำหรับโครงการแหล่งเรียนรู้ชุมชนต้นแบบในการจัดการสิ่งแวดล้อมดำเนินการจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการพัฒนาท้องถิ่นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลหัวดงได้สมัครเข้าร่วมโครงการส่งเสริมพหุภาคีในการพัฒนาชุมชนต้นแบบหรือที่เรียกว่า แอล เอ ยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยเริ่มพัฒนาการมีส่วนร่วมโดยใช้แผนปฏิบัติการท้องถิ่นเป็นเครื่องมือพร้อมนำแผนสู่การปฏิบัติและทบทวนปรับปรุงพัฒนามาโดยตลอดจนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการพัฒนาชุมชนต้นแบบในการจัดการสิ่งแวดล้อมโดยมีสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพิจิตรและกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเป็นหน่วยงานส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพแกนนำคนต้นแบบการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคนิคการเป็นวิทยากรชุมชนเพื่อการส่งเสริมการขยายผลการจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชนอย่างต่อเนื่องครับ ต่อกันที่กรมการค้าภายในนะครับได้ออกประกาศราคาสุกรแนะนำต่อเนื่องครับเพื่อช่วยลดภาระของประชาชนโดยกำหนดราคาขายปลีกแนะนำเนื้อสุกรนะครับเฉลี่ยกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทพร้อมจะติดตามสถานการณ์ราคาสุกรอย่างใกล้ชิดครับ นางสาววิบูลย์ลักษณ์ร่วมรักอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่ากรมการค้าภายในได้ประกาศราคาสุกรแนะนำไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาและประกาศดังกล่าวสิ้นสุดการบังคับใช้ไปแล้วในวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมากรมการค้าภายในครับจึงได้กำหนดราคาแนะนำต่อเนื่องเพื่อช่วยลดภาระของประชาชนโดยให้มีผลระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมนี้โดยกำหนดให้ราคาสุกรมีชีวิตหน้าฟาร์มกรุงเทพมหานครภาคกลางและภาคตะวันตกไม่ต่ำกว่าราคากิโลกรัมละ เจ็ดสิบเอ็ด บาทภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เจ็ดสิบสอง บาทภาคตะวันออก เจ็ดสิบสาม บาทภาคใต้ เจ็ดสิบห้า บาทและภาคเหนือ เจ็ดสิบสี่ บาทครับส่วนราคาจำหน่ายปลีกสุกรเนื้อแดงไม่ตัดแต่งกรุงเทพมหานครภาคกลางและภาคตะวันตกไม่เกินราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทภาคตะวันออก หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทภาคใต้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทและภาคเหนือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทยกเว้นเนื้อสุกรชนิดที่มีคุณภาพพิเศษเช่นเนื้อสุกรอนามัยเนื้อสุกรไร้สารที่มีการรับรองจากหน่วยงานราชการครับ นอกจากนี้นะครับกรมการค้าภายในจะติดตามสถานการณ์และราคาสุกรอย่างใกล้ชิดและขอให้ผู้ที่จำหน่ายปลีกปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคได้เห็นอย่างชัดเจนถ้าหากไม่ปิดป้ายแสดงราคาสินค้ามีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้าและบริการสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายในนะครับหนึ่งห้าหกเก้าครับ เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับชั่วโมงเกษตรครับ